เออ เช้าเกินไปแต่ก็ไหวอยู่ ฮ่า สวยจริงๆเลยฉัน สวยที่สุด แบบนี้ก็สวย ฮู้อา เอ๊ะ <laughs> อะไรเนี่ยหืม รู้แล้วว่าต้องทำอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยต้องมีตัวช่วยแล้ว อ่ะเยี่ยมยังมีเหลืออยู่ ฮู้ฮ่าฮ่า ถึงเวลาขัดเกลาความงามให้ยิ่งขึ้นไปอีก อ้า ไฟเหรอ โอ้ย อืม เรียบร้อยฮู้ ฮ่านี่มันวันอะไรเนี่ย ช่างเถอะอย่างน้อยฉันก็จะสวย มันจะทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น อ้าอ้า พระเจ้าช่วยเจ็บชะมัด ฉันไม่ควรรีดแล้วล่ะ พลาสเตอร์นี้ช่วยฉันไว้เลยนะเนี่ย ฮ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฮะ เฮ้ย เออ อา อา พลาสเตอร์เดี๋ยวนี้เลย ฮู้ อืมโอ้ย เออ นี่มันแย่ที่สุดในชีวิตเลย พลาสเตอร์ที่แสนมีค่าคงช่วยให้ดีขึ้น เออ ฮู้ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ ซึ่งหมายถึงมันจะต้องดีขึ้น เห็นไหมฉันข้ามถนนและไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นที่ที่ปลอดภัยด้วย ฉันถึงขนาดมีรายการของที่ต้องซื้อด้วย หืมมะเขือเทศจะดีกว่าหรือเปล่านะแต่พี่โรชอบสับปะรด โอ้ย เออ อืม ดีนะที่ฉันมีพลาสเตอร์มาด้วย <sighs> ค่อยดีหน่อย ว้าว ฉันโชคดีจังเลย เออ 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 ไม่ โอ้ย อืม อ้า ฉันจำไม่ได้เลย มันต้องมีบางอย่างที่ช่วยฉันได้สิ หืม อ่า พลาสเตอร์ ทำแบบมีเดียมแรดีไหมนะ อ้า อีกไม่นานมันต้องหมดแน่ๆ โอ้ย อ้า เออ
อืมฮึมฮึมฮึมฮะลิซ่าเออเออเออ เออโอเคไหมเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมให้ผมช่วยนะ อ่า
เออ ขอบคุณนะที่รัก หัวฉันฟาดพื้นน่ะ เออ
นี่น่าจะช่วยได้นะ อืม
โอ้ย ฮะ โอ้ไม่
เอ่อไม่ต้องห่วงคุณมีผมนะเดี๋ยวผมจัดการเองเชื่อใจเถอะ เออเออ
โอ้ไม่นะ พีโร่
อืมอืม <laughs>
<laughs> ซื่อบื้อจัง
อืม ขออีกห้านาที ฉันหลับอยู่ โอ้ย ฉันหลับเป็นตายเลย อ้า เจ็บจัง อ้า นาฬิกาปลุกตัวแสบ ผ้าพันแผล โอ้ย รู้สึกไม่สบายตัวเลยอะ เยี่ยม แบบนี้ฉันจะหายเร็วขึ้น เดี๋ยวก็หายแล้ว อะไรน่ะ ไม่นะ ปวดจัง ผ้าพันแผล เยี่ยม บาดแผลลูกผู้ชาย ฉันหิวสุดๆไปเลย อ้าย ร้อน ร้อน โถ ผ้าพันแผล เป็นวันที่แย่จริงๆเลย ฉันไปดีกว่า ฉันรีบไปทำงานดีกว่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไหนดูสิ ไหน เอาละโอ้ย โถ่เอ้ย เจ็บจัง ในกล่องมีอะไรบ้างเนี่ย ผ้าพันแผลอีกแล้ว เอาละ อย่างน้อยฉันก็ปลอดภัยแล้ว ฮะ ใครโทรมานะ เออ อะไรเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ผ้าพันแผลฉันหมดแน่ แต่อย่างน้อยฉันก็มีหูน่ารักน่ารัก โอ้ย จนได้สินะ อ่า ปล่อยนะ หนีบซะแน่นเชียว เอ้อ นิ้วฉัน มันเจ็บจังเลย ขอบคุณพระเจ้าวันนี้จบสักทีโอ้
โอ้ที่รักเป็นอะไรไหม มานี่สิ นอนดีกว่านะ พักผ่อนเถอะที่รัก ค่อยๆนะ
โอ้ย
พระเจ้า ขอโทษนะ <laughs>
<laughs>
อาบน้ำยามเช้า เอาล่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็พร้อมเริ่มวันใหม่ ต้องเป่าผมให้แห้งก่อน อย่าบอกนะว่ามันเสียแล้ว พีโร่
มาแล้วจ้า เกิดอะไรขึ้นหรอ
เธอทำอะไรกับไดร์เป่าผมฉันหรือเปล่า ทำไมมันใช้ไม่ได้เนี่ย
ใจเย็นสิ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันว่าเธอต้องแอบใช้ของฉันแน่เลย
แล้วทำไมฉันต้องใช้มันด้วยล่ะ เฮ้ย
เธอนี่ทำฉันอารมณ์เสียแต่เช้าเลย ฉันไม่อยากเถียงด้วยแล้ว
เออ เดี๋ยว แล้วนั่นเธอจะไปไหน
ขออยู่คนเดียวสักพักแล้วกัน ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
ทำไมเธอต้องคอยโทษฉันทุกอย่างเลยเนี่ย ฉันเองก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะซ่อมปลั๊กนี่เอง ของกล้วยๆอยู่แล้ว อืม ไม่ได้ผลเหรอ เออ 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 นี่ทำไมถึงลอยได้ล่ะ เออ หรือว่า หรือว่าผมตายเป็นผีไปแล้ว หืม ผมตายเป็นผีแล้วงั้นเหรอ เฮ้เฮ้ อู้ เล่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 สนุกจัง
ขอไอศครีมพิสตาชิโอค่ะ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอลองหน่อยแล้วกันนะงำอือหืออร่อย
เกิดอะไรขึ้น ไอศครีมหายไปไหน
เออผมก็ไม่ทราบครับ เออ นี่ผมเอาอันใหม่ให้ละกัน
โอเคขอบคุณค่ะ นี่ล้อเล่นหรือไง
นี่ครับผม
กระเป๋าเงินอยู่ ฮะอ้า เอาคืนไปเลยขี้โกงชะมัด
ฮะ อืมแต่ว่าผม
ทำไมวันนี้ถึงมีแต่คนทำให้อารมณ์เสียนะ
อ่าฮะแผนของฉันได้ผลแฮะ
เสียบรรยากาศจริงๆ ดูนั่นสิ ขอลูกโป่งหนึ่งลูกค่ะ
นี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ นี่เงินค่ะ
อืม ให้ฉันช่วยนะ
ลูกโป่งฉันกลับมานะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มาเอาไปสิ โอ้เอื้อมไม่ถึงเหรอ เกือบได้แล้ว
กลับมานะ
อ่า ฮ่าอุ๊ปส์
อย่าลอยไปนะ อือ นี่มันวันบ้าอะไรเนี่ย งั้นไปช้อปปิ้งดีกว่า รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย อยากลองชุดนี้จัง โอเค ไหนดูซิฮะ โอ้ยน่ากลัวชะมัด
ไม่หรอก น่าสนุกต่างหากล่ะ
ไปหาอะไรกินดีกว่า คาเฟ่นี้ดูน่ารักจัง เมนูมีอะไรบ้าง ถ้าพีโร่มาด้วยก็ดีนะสิ
เธอกำลังคิดถึงฉันอยู่เหรอเนี่ย
คิดถึงเขาจังเลย
แต่ฉันอยู่นี่ไงเหรอเออ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ฉันต้องรีบกลับแล้ว อืมอืม เฮ้ยเป็นฝันที่แปลกจริงๆเลยลิซ่าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ฉันกลับมาแล้ว อะไรเนี่ย
ลิซ่าเธอกลับมาแล้วฉันคิดถึงเธอมากเลย
เป็นอะไรของเธอเนี่ย พีโร่